สวัสดีครับ สายานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ผู้ที่เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของหลวงตาบุญชื่นเรามาอัปเดตกัน ให้ทราบนะครับ หลังจาก เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลวงตาบุญชื่นได้ บิณฑบาต ที่วัด ลัทธิกวันนะครับ ในบ้านชะโนด ตำบลชะโนดอำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ หลังจาก เสร็จศาสนกิจกับญาติโยมให้ศีลให้พรญาติโยมแล้วหลวงตาก็ได้ออกจาริกธุดงค์นะครับ ซึ่งก็มีประชาชนเฝ้า รอส่งแล้วก็รอรับตลอดเส้นทางเช่นเดิมครับ วันนี้ก็หลวงตา เดินผ่านหมู่บ้านต่างๆนะครับ บ้านป่าขามบ้านสองคอน แก่งกระเบา และอีกหลายหมู่บ้าน ก็ทุกหมู่บ้านก็จะมีประชาชนเฝ้ารอกราบไหว้นมัสการ หลวงตาบุญชื่นตลอดเส้นทางครับ ซึ่งวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ ทหารมาคอยอำนวยความสะดวกนะครับดูแลด้านการจราจร การจัดระเบียบเรียบร้อยให้ประชาชนนั่งไม่ให้ กีดขวางการจราจร และอำนวยความสะดวก ให้ความปลอดภัยกับประชาชนนะครับ ถนนแคบก็รถลาก็ส่วนมากก็ไม่ได้วิ่งเร็วครับเจอหลวงตาก็จะ ชะลอชะลอ ก็ให้ สะดวกกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ถ้าผ่านหมู่บ้านเข้าไปก็ประชาชนก็จะเยอะครับ ห่างๆหมู่บ้านก็ ประประชาชนน้อยหน่อยหลวงตาก็จะเดินแบบว่องไว ซึ่งเป้าหมายจากวันเนี้ย จากอำเภอว่านใหญ่ มุกดาหารนะครับ หลวงตาจะเข้าไปที่เขตจังหวัดนครพนมนะครับ เป้าหมายก็ธาตุพนม ซึ่งหลวงตา จะไป พาสายานุศิษย์ไปกราบไหว้ องค์ธาตุพนม ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ จังหวัดนครพนมนะครับ ดูชาวบ้านมารอกราบไหว้ เป็นภาพที่สวยงามครับ ชาวบ้านออกมากันแบบว่า ชาวบ้านชาวบ้านอ่ะไม่ไม่ต้อง พิธีรีตองมากเอานำน้ำมามาผ้าเอาผ้ามาปูแล้วก็กราบไหว้หลวงตา เมื่อทราบข่าวจากสื่อต่างๆ ซึ่งเจตนาของหลวงตาบุญชื่นเนี่ย ท่านต้องการจาริกธุดงค์แบบปลีกวิเวกนะครับ ไปเรื่อยๆ วิปัสสนากรรมฐานไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ด้วยสื่อต่างๆของความทันสมัยในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็ไปที่ไหนก็คนก็ถ่ายรูปแชร์ไปก็ประชาชนเฝ้าก็เฝ้ารอครับ นานๆครั้งจะได้พบเจอพระอริยสงฆ์พระผู้ปฏิบัติดีเช่นหลวงตาบุญชื่นก็อดไม่ได้ครับประชาชนก็จะต้องมาเฝ้ารอ ซึ่งก็ไม่ค่อยตรงกับเจตนาของหลวงตาเท่าไหร่นัก ซึ่งหลวงตาก็ต้องการปลีกวิเวก เดินธุดงค์ แต่หลวงตาท่านก็เมตตานะครับ มีประชาชนมาเฝ้ารอท่านก็จะใช้ผ้า เคาะเบาๆที่ศีรษะให้ทุกคนครับ เพื่อเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับแต่ท่านไม่รับของถวายนะครับของปัจจัยที่เป็นปัจจัยเป็นของมีค่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยท่านไม่รับนะครับท่านจะรับก็เพียงน้ำนะครับน้ำแล้วก็ นมหยุกยามั่งเป็นบาง แล้วแต่โอกาสครับ ซึ่งนมเนี่ย หลวงตาบุญชื่นท่านจะ บริจาค ให้กับ ศูนย์เด็กๆเล็กตามโรงเรียนน่ะแล้วก็ เจอคนท้องตามผู้หญิงท้องตาม ที่มากราบไหว้เนี่ยท่านก็จะให้ทีมงานสั่งทีมงานไว้เลยให้เอานมเนี่ยให้เป็นทานไปกับ ผู้หญิงมีครรภ์ไป ซึ่งเราจะเห็นว่าช่วงที่มาห่างผู้คนเนี่ยหลวงตาจะเดินแบบปลิวลมนะดูดูท่านนะฮะ ดูท่านอายุเจ็ดสิบสองนะครับ ดูนะครับ ดูการเดินของท่าน ซึ่งไม่ใช่เดินแบบนี้ วันสองวันนะท่านเดินมาออกจาก บ้านเสาเล้ามาเนี่ยวันที่สองตุลา ถึงขณะเนี้ยเดินทุกวันนะครับไม่มีการหยุด พัก จำวัดตามวัดต่างๆก็หนึ่งคืนเท่านั้นวัดละหนึ่งคืนแล้วท่านก็จะจะเช้าก็ บิณฑบาต โปรดญาติโยมแล้วก็เดินต่อตั้งแต่ช่วง ประมาณเจ็ดโมงก่อนเจ็ดโมงหรือเจ็ดโมงเนี่ยเดินออกมาจาก จาก วัดที่บิณฑบาตเสร็จแล้วครับแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเนี่ย ถึงจุดเป้าหมายที่วัดที่จะเข้าไปจำวัดต่อในคืนนั้นๆเนี่ยบางทีก็จะมืดหน่อยอย่างเช่นเมื่อวานนี้ ที่วัด ลัทธิกวันนี้ก็เข้าไปมืดเลยครับหกโมง ซึ่งปกติเส้นทางท่านก็เดิน ประมาณสามสิบโลเนี่ยท่านเดินถึงไม่มืดหรอกครับถ้าถ้าคนไม่เยอะมากนะแต่นี้คนตามหมู่บ้านเมื่อวานเข้าไปในตัวเมืองหมู่บ้านคนผู้คนเยอะเนี่ยมันก็จะช้านิดนึง ท่านจะเคาะศีรษะให้ทุกคนนะ ประชาชนมาเฝ้ารอแล้วเนี่ยท่านก็ไม่อยากให้เสียใจครับท่านเคาะให้ทุกคนครับ ท่านมีเมตตามากครับและจะมีพระที่มารอรับเนี่ยท่านก็สนทนาธรรมด้วยสักครู่หนึ่ง พระที่แก่พรรษาฝ่า ท่าน ถึงแม้ว่าจะหนุ่มฝ่าแต่ว่าแก่แก่พรรษาฝ่าท่านเนี่ยท่านก็จะนอบน้อมสักการะด้วย อ่อนเยาว์พรรษาฝ่า ท่านเป็นพระที่ จริวัตรจริยวัตรดีมากเลยครับ กิริยา สุภาพนอบน้อมมาก เป็นที่เลื่อมใสของ ผู้คน นานๆครั้งครับเราจะเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ ก็ ขอขอบคุณสื่อต่างๆที่ นำข่าวไปลงกันเนี่ย แพร่กระจายข่าวกันไปเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดี นี่ฝั่งนี้เป็น ริมน้ำโขงนะครับ ท่านจะเดินเลียบน้ำโขงไปจากอำเภอว่านใหญ่ มุกดาหารไปเนี่ยไปนครพนมเนี่ยท่านจะใช้เส้นทางที่เลียบ แม่น้ำโขงไป ท่าน ไม่ค่อยเดินเข้าไปในตัวเมืองเพราะว่าจะทำให้การจราจรติดขัด ผู้คน มาเฝ้ารอเยอะก็จะทำให้การจราจรติดขัดได้ และเป็นที่สังเกตว่าส่วนมากท่านจะ จำวัดตามวัดป่านะครับวัดป่าวัดที่ ยังไม่ค่อยเจริญมากนัก หลวงตาท่านนอน จำวัด ท่านจะไม่ ไม่กางมุ้งนะ นอนด้วย ผ้าปูของท่านน่ะ ทางวัดจะเตรียมอะไรให้ท่านก็ไม่เอาครับท่านจะ นอน จำวัดด้วยชุดที่ท่านเตรียมมา ฉันมื้อเดียว พระ สายป่าธรรมยุทธ์นะ ฉันมื้อเดียวครับแล้วก็ ส่วนมากจะฉันรวมไปตักเข้าไปในบาตร ตักตักเข้าไปครั้งเดียวแล้วก็ฉัน หลังจากนั้นก็ ฉันแต่น้ำ เนี่ยอย่างท่านเดินเนี่ย ถ้าเป็นคนธรรมดานี่ก็ต้อง ทานข้าวหลายมื้อ แต่ว่าท่าน ฉันมื้อเช้าเมื่อตอนก่อนเจ็ดโมงมื้อเดียวนะครับ นี่เส้นทางนี้ก็มุ่งหน้าไปจังหวัดนครพนมนะครับ มุ่งหน้าไปธาตุพนม เป็นรอยต่อของ หมู่บ้านนะครับ ระหว่าง จังหวัดมุกดาหารกับ จังหวัดนครพนม นี่ไปอีกสักพักก็ถึงเลยครับนี่นะครับเข้าตอนนี้จะเข้าเขตมา ที่จังหวัดนครพนมแล้วนะครับ เข้าเขตนครพนมแล้วครับ ซึ่งก็กดติดตามกันไว้นะครับจากช่อง Som A ทู M นะครับเราจะนำข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของหลวงตามาให้ชมกันนะครับ ว่าเย็นนี้หลวงตาจะเดินไปถึงที่แห่งไหนแล้วก็จำวัดที่วัด วัดใดนะครับ เราก็จะได้มาไต่ใส่บาตรกันตอนเช้าๆนะครับกดติดตามกันไว้นะครับ ขอขอบพระคุณมากเลยที่ติดตามกันมา ซึ่งผมก็จะนำข่าว มาแจ้งให้ทราบจนฝ่าหลวงตาจะถึงบ้านเสาเล้า นครพนมนะครับซึ่งตอนนี้ก็เข้าเขตนครพนมแล้วนะครับ เมื่อช่วงเที่ยงหลวงตาก็ให้ทีมงานแวะพักรับประทานอาหารที่สำนักสงฆ์เนียนพระนะครับ ขอบพระคุณนะครับสวัสดี